สวัสดีค่ะทุกคน Fah Yongwaree นะคะ เห็นชุดแบบนี้แล้วก็น่าจะเดาได้นะคะว่าวันนี้จะพาไปทำอะไรนะคะ ต้องขอโทษด้วยว่าเราไม่ได้แต่งหน้าวันนี้นะคะ เพราะว่าแต่งไม่ทันแล้วตื่นไม่ทันด้วย วันนี้นะคะ ก็จะมีแขกรับเชิญมาบินกับเราเหมือนเดิมนะคะ ก็น่าจะเดาได้เพราะว่าพี่คริสนะคะ ได้ฝากฝังมรดกมาไว้แล้วนะคะ ว่าให้เป็นใครนะคะ วันนี้ก็สมใจอยากเลยนะคะ เป็นคุณจอสเวอาร์นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะจะขอเข้าช่วงแบบสาระก่อนเลยปกติเนี่ยก่อนเราจะไปบินใช่ไหมเราก็ต้องทำการเช็คสภาพอากาศก่อนว่าวันนี้เราทำการบินได้หรือเปล่า ซึ่งวันนี้ดูจากตาเปล่าเมฆเนี่ยค่อนข้างมีแต่ไม่เยอะมากนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยลอยตัวต่ำด้วย แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยแดดก็ไม่เยอะนะคะพระอาทิตย์ไม่ค่อยโผล่มาวันนี้เท่าไหร่นะคะ เท่าที่ดูแล้วก็พอที่จะบินได้นะคะ ปกติที่อเมริกาเนี่ยตื่นมาปั๊บฟ้าต้องหยิบโทรศัพท์แล้วโทรไปที่ เอ วอส นะคะ ย่อมาจาก Automate Weather Observing System นะคะ เขาจะเป็นระบบอัตโนมัตินะคะ เขาจะบอกหมดเลยนะว่าสภาพอากาศวันนี้เป็นยังไงตรงสนามบินโซนนั้นนะคะ พูดถึงเรื่องของ precipitation cloud ceiling wind gust อะไรแบบนี้นะคะ ตอนที่ฟ้าเป็นนักเรียนที่อเมริกาเนี่ย ครูการบินของฟ้านะคะ ชื่อ มิสเตอร์ Caleb นะคะ ข้างหลังของใบเก็บชั่วโมงบินนะคะ เขาก็จะมีเขียนเอาไว้เลยนะคะว่า โอเค you เนี่ยบินได้แค่ที่เท่าไหร่นะคะ มันจะมี limitation อยู่นะคะ ตอนก่อน pre solo flight training นะ ฟ้าบินได้แค่ลมแค่ สิบสอง น็อตเองอะ ceiling แค่ สองพันห้าร้อย cross wind ได้แค่ สี่ น็อตนะคะ ก็คือถ้าวันไหนตื่นมาแล้วแบบ cloud ceiling อะเขาแจ้งใน เอ วอส ว่าไม่ถึง สองพันห้าร้อย สมมติว่าวันนี้ cloud ceiling ห้าร้อย feet อย่างเงี้ย ก็คือกลับไปนอนนะจ๊ะ ไม่ได้บินวันนี้ แต่วันนี้นะคะ เราไม่ได้บินคนเดียวเรามีครูด้วย งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามบินเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน นี่คุณจอสเวอานะคะ หนุ่มหล่อของเรานะคะ หรือว่าคุณกวินนะคะ วันนี้คุณกวินมาทำอะไรคะเนี่ย
มี phone call มาจากพี่แจ็คครับผู้จัดการของพวกเราว่าจอร์จอยากบินไหมลูกรู้ตั้งนานแล้วว่าเขาเออเรียนการบินมาก่อนอยากมีโอกาสมานั่งน้องฟ้าบินก็เดี๋ยวรอดูว่าเป็นยังไงบ้างนี่บอกก่อนเลยนะว่าแบบเป็นคนไม่กรี๊ด
แต่พี่คริสจะบอกมานะว่ารอบเนี้ยทำให้จอร์ดกรี๊ดให้ได้
ฉันฉันแข่งกับเธอปะล่ะว่าใครกรี๊ดก่อนใช่
ว่าใครจะกรี๊ดได้มากัน ฉันบอกเดี๋ยวว่ารอบนี้ฉันมาพร้อมฉันไม่กรี๊ดฉันจะมาแบบมาเท่เอาแบบให้ครูตกใจ
มี medium turn slip turn แล้วก็ slow flight turn
อะไรก็ได้ที่ไม่เอา stall ค่ะครูบอกเลยว่า stall หนูไม่ไหวจริงๆ อยู่ทำประกันยัง
ทำแล้วทำแล้ว
ไม่แต่ไม่ต้องเป็นห่วงหนู
ประกันสุขภาพ
อ่าไม่รวมไม่
<laughs> อุบัติเหตุไม่รวมเหรอฉันไว้ใจเธอไง
โอนด้านนี้นะมือซ้ายแล้วก็ปึ๊บขึ้นไปอย่างนี้เลย
ครับ โอเค
เหยียบสีดำ
ปึ๊บ
เอ
นั่นแหละ
อเท่ครับ
อ่า หนึ่งโพสต์ไป <laughs> ไอ้ตรงนี้นี่เองที่คริสมันจับอะจับเป็นคนแบบคลอดลูกเลยแบบ
โอเคเคลียร์นะคะทุกคนค่ะ
West Ocean Hotel Foxtrot Echo Request Taxi
Foxtrot Echo clear taxi line up runway three four via Bravo ครับ
เราใช้รันเวย์ three four
ข้างหลังโอเคไหมคะ
โอเคครับ ไม่รู้ว่าใจสั่นเพราะกาแฟหรือว่าเพราะว่าไม่ได้เจอฟ้านานหรือเปล่า
น่าจะใช่ไฟฟ้าเนี่ยแหละค่ะแต่ผลลัพธ์
อ่าให้ตรง center line
Best Ocean traffic Hotel Sierra Foxtrot Foxtrot Echo uh, take off runway three four straight out Best Ocean traffic
Go landing light on Power max ฐานพร้อมโอเค brake release speed check
Forty ค่ะสี่สิบนะคะ
อ่า fifty
ห้าสิบห้า rotate นะคะ
rotate หนึ่งโฮ
เย้
บินเร็วมาก
Bangkok approach Hotel Sierra Foxtrot Foxtrot Echo at two thousand feet twelve four five seven zero
Hotel Sierra Foxtrot Foxtrot Echo ถูกต้องไหมคะ
Affirm ครับ Foxtrot Echo
เมื่อกี้เราคุยกับใครอะครับ
เป็น control ครับ
คือปกติเนี่ย Bangkok Approach อะมันก็จะมีไว้สำหรับแบบเราต้องแจ้งเขาว่าเราอยู่ตรงไหน เราทำอะไรเราจะไปไหน เพื่อที่ว่าเขาจะได้จัดการแบบระบบจราจรได้ทางอากาศอะไรเงี้ยเราต้องมาสัมภาษณ์แขกรับเชิญเราบ้างค่ะ คุณจอร์จเวอาค่ะ
ครับผม ครับ
ตอนนี้เนี่ยคุณจอร์จเวอาทำงานอะไรอยู่คะ
เป็นนักแสดงสังกัด จี เอ็ม เอ็ม
หลังจากจบนาบีไปแล้วเนี่ยมีมีอะไรอีกไหมคะ
ตอนนี้กำลังรอถ่ายซีรีส์เยอร์ซีรีส์ครับ
ซีรีส์แบบบูปะ
ไม่เชิงบู๊มันคือ crime thriller แล้วก็ดราม่า
สืบหาอะไรอย่างงี้ป่ะสืบ
ใช่ใครฆ่าใคร
เล่นกับใครคะ
มีน้ำตาลทิพย์นารี พี่กระปุก พี่เตตะวัน พี่เมฆจิรกิจ พี่เฟย แล้วก็เอ่อชิมอน
เอ้ยหน้าเดิมๆแล้วเลยนะ
แล้วก็น้องเจนนมิดาใช่ก็เป็นเด็ก
เอ้ย
จี เอ็ม เอ็ม ที วี หมดเลย เขาอยากจะดึงมาเพื่อให้มันดูโตขึ้น เหมือนน้องเจนกับชิมอนที่คือเล่นซีรีส์ที่เป็นนักเรียนซะส่วนใหญ่ เขาก็เลยอยากให้มาลองแบบเปลี่ยนบทบาทดูบ้าง
อ๋อแล้วเป็นไงบ้างได้ลองเจอกันยัง
เวิร์กช็อปกันไปแล้วครับสองครั้งสนุกมากๆ อยากให้ติดตาม
เล่นเป็นอะไรอะเราอะเล่นเป็นโจรปะ
เล่นเป็นคนดีที่สุด เป็นคนดีมากครับดูสายตา
บอกสเปคผู้หญิงในดวงใจนะคะ
ยังไงก็ได้ independent ดูแลตัวเองได้ มีชีวิตของเขาใช่ เพราะว่า
Seven three four radar contact fly on heading two five zero radar vector shortcut.
ถามใหม่ดีกว่า
สเปคผู้หญิงเป็นยังไงคะคุณจอยคะ
คนที่พูดเมื่อกี้อะครับ
เสียงไม่เกี้นะ
ใช่เสียงคนเมื่อกี้เลย
อ่า Bangkok Approach เอ่อไม่ทราบว่าชื่ออะไรนะคะ
Bangkok first uh, can I have your number?
เราว่าจอยน่าจะชอบลูกครึ่งนะ
ไม่เชิงก็จริง ๆ เป็นคนชอบพูดภาษาอังกฤษ
เราจอยคิดว่าปีหน้ามีแผนไหมว่าเอออยากจะทำอะไรอยากจะไปเที่ยวไหนหลังจากแบบเออโควิดหมดแล้ว
อยากไปต่างประเทศเหมือนกันครับ แล้วก็ตอนนี้อยากกลับมาทำงานมากๆ นี่กำลังจะได้กลับไปถ่ายซีรีส์ก็ดีใจมาก report สถานการณ์หน่อยครับกัปตัน
ตอนนี้นะคะเรากำลังล่อนอยู่บนอะไรก็ไม่รู้สีเขียวข้างล่างนะคะ
ตอนนี้เรากำลังบินอยู่ที่ ความสูงเท่าไหร่ครับกัปตัน
กำลังลดระดับลงนะคะเหลือ หนึ่งพันสองร้อย feet แล้วนะคะตอนนี้
อะไรที่ทำให้คริสเขากรี๊ดอ่ะมันอยากรู้ไอ้ stall นี่คืออะไรไหนๆก็มาแล้วมันไม่สักหน่อยอ่ะ
โอ้จอร์จ ไม่เป็นไรจอร์จ
คนดูที่อยู่อยู่ตอนนี้นะครับ คือพยายามแล้วว่าอยากจะทำทุกอย่างบินครั้งแรกกับน้องฟ้าก็รู้สึกว่าน้องน่าจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเออทำให้ใจสั่นได้ต้องบอกตรงว่าผิดหวังนะครับเพราะว่าน้องไม่ไหวเอง
โอ้โหทำไมพูดพูดหนูขอแค่ครั้งเดียวพอแต่ครูทำนะหนูไม่ทำหนูจะนั่งทำสมาธิของหนูอยู่
ทำไมเราบิ้วเก่งจังอะ
เอาแล้วนะเริ่มแล้วนะ
เอาเลยครับ
Oh my goodness Oh my goodness
ก่อน power ประมาณนี้
ตายละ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 
หลัง stall ก็จะดังกัน ใช่ครั้งไหม
Please, one more time.
ครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้าย
Ready? Don't close your eyes. Come on. Look at look look at me.
ครูไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วครูหนู
Okay. Wow.
ครูครูครูหนูขอร้องแล้วครูโอเคครูฉันบอกเลยว่ารอบนี้ฉันมาพร้อมฉันไม่กรี๊ดโอ้สติยังไม่กลับมาเลยนะครู
เอาเอ้ยแต่มันสนุกดีนะเมื่อกี้
โอ้โหสนุก
ไม่ทำแล้วก็เอาอีกนะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
สำหรับเราเนี่ยตอน landing เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่
อ่า
ตื่นเต้นที่สุดแล้ว
เราเล็งไปที่ aim point ตัวเลขไว้ อ่า สวยงาม touchdown อ่าโอเคไหม ground control อย่าเพิ่งเบรก
ผมเลยครับ
เปิดยังไงเนี่ยอย่าทิ้งลูกเรือดิกัปตัน เอานี้ก็ได้วะ
เอาออกไม่ได้เหรอ
โหดูตัวพี่ด้วยน้อง
มีลง story ไปมีทุกคนเขียนมาบอกว่าแบบสามีทิพย์นะเนี่ยเป็นสามีทิพย์แห่งชาติแล้วนะคะ
ขอบคุณกัปตันมากนะครับที่พาไปแม่น้ำอะไรนะ
ท่าจีน
ท่าจีน
เออเป็นไงบ้าง stall ชอบมาถูกใจ
ถูกใจมาก
เฮ้ยตัดภาพไปที่พี่คริส คนนี้บอกถูกใจนะคะอ่ะไม่เป็นไรตัวตายตัวแทนของคุณจอร์ดอะคือคนต่อไปคือคุณบอส
ใช่ครับผมหมดค่าแล้วครับถึงเวลา tag team แล้วฮะ
เพราะว่าพี่บอสเนี่ย
เรียนเชิญครับ
เป็นคนโปรดของพระเอกนะคะตอนอยู่ในกองนาบีนะถามตลอดเลยพี่บอสมาไหมอะ
True Story เขาน่าจะคุยกันรู้เรื่องเพราะว่าชอบเรื่องการบินทั้งคู่เดี๋ยวผมขอ tag team ต่อนะฮะ
ก็ไม่รู้จะคุยรู้เรื่องหรือเปล่านะเพราะ stall กูไม่ไหวแล้วจริงๆ
เฮ้ยขอเออหนูต้อง stall อีกรอบบอสที่เรายังไงก็ต้อง treat บอสให้ดีกว่าเพราะฉะนั้นถ้า stall ไปสองรอบเมื่อกี้ก็ของบอสต้องเป็นสี่
อ๋อดีเลยดีเลยสี่รอบอ่ะขึ้นไปเลยพี่บอสเชิญกลับบ้าน
ขับเองก็ได้เฮ้ย
พี่บอสอยากนั่งหน้าไหมพี่บอสนั่งขวาไงแล้วให้ครูนั่งซ้าย
อ่ะเดี๋ยว
Parking brake release ต้นเท้าอยู่ที่พื้นเราก็มองตรงหน้าเวลา control ที่พื้นอ่ะจะเป็นเท้าอย่างเดียวซ้ายขวา อ่าพร้อมครับป้าเริ่มเท้า power max
ไปแล้วนะคะ
ก็ มาค่อยๆดึงดึงต่อเนื่อง อ่านั่นแหละโอเค อ่าอ่าเราก็เล็งไปตามแนวชายฝั่ง
บางขุนเทียนใช่ไหมครับ
ใช่ด้านนู้นบางขุนเทียน
พี่บอสค่ะพี่บอสพี่บอสรู้ใช่ไหมคะว่าระหว่างพี่บอสกับจอร์ดอะฟ้าแบบชอบพี่บอสมากกว่า อ่ะเขารู้ตัวด้วยอะ
อ่าลอง medium turn นะครับอ่าเดี๋ยวประมาณสามสิบองศาก็ประมาณนี้ สามสิบองศาอ่าคือตรงให้ขวาครับ
ขอแบบ smooth as silk นะคะ
พอได้ปุ๊บเราแค่ประคองมันไว้มันก็จะรักษามุมไปมุมสักสี่สิบห้าไป smooth เนี่ยเห็นไหมผู้โดยสารก็จะไม่รู้เลยว่าเราทำอะไรอ่ะ
โอ้โหรู้ค่ะรู้
ผู้โดยสารคนนี้ไม่ใช่ธรรมดาครับ
โอ้โหเบาเบา
ได้ไหม
โอ้เดี๋ยวเพิ่งกินโกโก้ไปเดี๋ยวมันจะออกมาพี่บอสคิดว่าจอร์ดเนี่ยชอบผู้หญิงเอเชียหรือลูกครึ่ง
เดี๋ยวนี้เขามีสเปคใหม่เอเชีย Chinese
เอเชีย Chinese เหรอ
ใช่ใช่
โอ้รายการนะพ่อหนุ่มแต่ไม่ว่าพี่บอสจะทำอะไรก็ตามนะบอสอะคือคนที่ฟ้าชอบที่สุดอยู่แล้ว
เดี๋ยว ปรับเครื่องบินไม่ถูกแล้วเนี่ย ฟ้าจำได้ไหมเจอพี่ครั้งแรกที่ไหน
โอ้ยากแล้วพี่บอสเจอที่ไหนล่ะ
จำได้ไงที่กองละครไง
เออเราก็คงเจอกันที่กอง
เมื่อแรกเราจะ low pass Hotel Foxtrot Echo left wind one six for low pass บางทีพวกสนามบินไม่มี control อะไรเงี้ยเราก็จะมา low pass ดูอ่าดึงหน่อยนะ <laughs> โอเคอ้าวดึงซ้ายเบรกดึง
โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้โหเบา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 
โอเคถ้าดึงได้แค่นี้เพราะว่าเครื่องพวกนี้มันไม่ได้แรงอะไรมากไง
ครับเมื่อกี้จอร์จเขามี reaction ยังไงบ้าง
โอ้จอเขาเข้มแข็งมากพี่บอสไม่ร้องไม่อะไรเลย
ที่ทำการบ้านมาก่อนน้องฟ้าดูคลิปของคิดพิรวัตรมาน่ากลัวมาก
ตายกันอยู่สองคน
อ่ะบอกได้คำเดียวว่าเมาเครื่อง คือกินโกโก้ไปแบบเนี่ยตอนแรกอยู่แค่นี้ใช่ไหมกินไปเกือบหมดอะแล้วพอแบบเจอ turbulence ข้างบนอะคือแบบเน่าเลยพาปิดคลิปแบบสวยๆหน่อยเร็ว
ก็สนุกดีครับ เป็นครั้งแรกที่ได้บินแบบเครื่องบินเล็ก ๆ แบบนี้เลยเนาะเขาเรียกเครื่องบินอะไรแบบเนี้ย
เครื่องบินส่วนตัวเป็น feel แบบว่าเครื่องบิน training สำหรับนักเรียนการบินอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ก็เลยรู้สึกว่าแบบสนุกแล้วก็ได้ทำอะไรนะต่อ
โอ้แค่คิด
เออได้คุยกับ
พี่ก็จะ
ไหนว่าอยากมีความรู้เยอะๆเนี่ยจะถามไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ มันคุยยากเพราะว่า
เรดิโอมันตลอด
คุยเยอะไม่ได้เพราะมีเรดิโอจาก station ที่ต้องคุยด้วย
จอร์จไปจีบมาแล้วด้วยนะ มีใครในใจไหมที่อยากจะให้มาต่อเดี๋ยวจะลองไปแบบชวนชวนๆดู
เทปหน้านะ เธอเอาผู้หญิงมาดีกว่า
ผู้หญิงเลยเหรอ
ใช่
ใช่ผู้หญิง
เดี๋ยวนึงนะ นอกจากพี่พลอย พลอยพัดนะ แล้วก็พี่แจนไม่รู้จักใครอีกแล้วบนโลกใบนี้
เธอไม่รู้จักใคร ก็เอาแจนแฮมาดิ
อ่าอ่าเดี๋ยวไปลองถามพี่แจ
เอ
ผู้หญิงดี
นแจ
อ
กว่าผู้หญิงดีกว่านะใช่
นแฮมาพี่บอยคะช่วยบอกหน่อยค่ะว่าความรู้สึกเป็นไงบ้างขึ้นเครื่องบิน
คือจริงๆถ้าให้พูดคืนนี้ขึ้นครั้งแรกเลยนะตื่นเต้นตั้งแต่ขึ้นยันลงเพราะว่าอยู่กับน้องฟ้าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ย เห็นไหม
สนุกดีครับสนุกดี
วันนี้คือก่อนมาก็คุยแล้วว่าเออชมน้องเขาหน่อยน้องเขาไม่ค่อยมีคนชม
อันนี้คือเตรียมกันไว้แล้วใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่นี่พูดอย่างใครที่ชอบการบินเนี่ยผมแนะนำมาลองก่อนอาจจะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยชอบกว่าเดิมแล้วอยากตั้งใจเรียนนักบิน
เอ้า เออโอเคค่ะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
งั้นก็ให้ฝากผลงานด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็ฝากดาบีของพวกเราเนี่ยแหละครับไปดูย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน
ไม่มีอะไรเลย
Viu เนาะแล้วก็ตอนนี้เธอเขาเงาแค้นนะครับมีน้องผมคนหนึ่งที่ผมรักมากๆเลยครับ
อ่าฮะ เฮ้ย เฮ้ย
คริสพีรวัตรครับยังไงฝากด้วยนะครับ
นั่นไงว่าแล้ว
เอ้ยล้อเล่นน้องฟ้าน้องฟ้ารักรักรักเดี๋ยวน้องเขาก็มีผลงานอีกเยอะในอนาคตเราอาจจะได้มาเจอกันอีกก็ได้
แล้วก็ The Player ใช่ไหม
อ่า The Player Series ของผมน่าจะออนปลายปี
พี่บอสคะฝากหน่อยค่ะว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ชีวิตเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้พี่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ครับแล้วก็มีถ่ายแบบบ้างฝากตาม
เรียกใช้งานได้เออเดี๋ยวไอจีนี่
ไอ จีด้วยใช่ไหม
เออแนบไอจีค่ะโอเค
ไอจี แย่เนาะ
ขอบคุณนะคะทุกคนที่อุตส่าห์มา
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเจอกัน
โอเคบ๊ายบายค่ะ